อันนี้ค่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะมีอำนาจตรงไหนค่ะก็ต้องเรียนว่าเราคงต้องหารือกับทางกฤษฎีกา
ถ้ามันมีช่อง
อาจารย์จะช่วยให้ความร่วมมือเพิ่มเติมด้วย
ท่านนายกครับถ้ามันมีช่องทางเนี่ย รัฐบาลพร้อมที่จะทำ
คือตอนนี้เนี่ยมันไม่รู้ว่าใครจริงๆแล้วหน้าที่หลังจากพระราชกฤษฎีกาออกแล้วเนี่ยเป็นงานของกกต.ที่จะต้องดำเนินการเลือกตั้งไม่ใช่รัฐบาลฉะนั้นจะส่งคืนรัฐบาลเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอำนาจส่วนไหนมาค่ะคือปัญหาตรงนั้นมากกว่านะคะแล้วก็เราก็มีหน้าที่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญว่าให้มีการเลือกตั้งซึ่งเราก็ได้นำ กราบทูลเกล้านะคะในเรื่องของมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งออกมาแล้วฉะนั้นในส่วนนี้ก็ต้องเป็นส่วนของกกต.ที่จะดำเนินการซึ่งเราก็ไม่แน่ใจในส่วนนี้ค่ะนะคะ
นายกขา
ก็คงอย่างนี้ดีกว่าไหมคะก็คงอาจจะต้องถามนักกฎหมายถามทางกฤษฎีกาน่าจะได้ให้คำตอบที่ดีกว่านะคะอะไรที่เราเองเนี่ยเรายินดีให้ความร่วมมือนะคะแต่ว่าก็อย่างที่เรียนคงต้องหารือกับฝ่ายกฎหมายเพราะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะคะก็ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ
เรื่องนี้คุณยิ่งลักษณ์บอกค่ะว่ารัฐบาลไม่ทราบว่าจะใช้อำนาจจากส่วนไหนเพื่อจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปเพราะเมื่อมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาแล้วก็ถือเป็นหน้าที่ของกกต.ที่จะต้องรับไปดำเนินการต่อเพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญโดยรัฐบาลมีหน้าที่อำนวยความสะดวกเท่านั้นอย่างไรก็ตามก็จะมีการหารือกับฝ่ายกฎหมายและคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อศึกษารายละเอียดอีกครั้งเพราะถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน